ชื่อ พรสิทธิ์จันทานะครับ แล้วก็ทาง Facebook ชื่อดนแวงใหญ่ จากหน่วยยิ้มยิ้มภาพยนตร์จังหวัดชัยภูมิครับ มาตั้งแต่เมื่อคืนนี้ครับ ออกเดินทางตอนประมาณ1 ทุ่ม
1 ทุ่ม
ครับ มาถึงนี่ก็ประมาณตี 4
ใช้ทีมงานกี่คนครับที่มาวันเนี้ย
วันนี้ที่มาประมาณ5 คนครับ
5 คนใช้รถอะไรขนมาครับ
รถบรรทุกครับรถ6 ล้อ
รถ6 ล้อ
ครับ
อันนี้เหมือนสมัยก่อนไหมที่มันจะมีรถเหมือนรถขายน้ำปลา <laughs> เมื่อก่อน
อ๋ออันนั้นเป็น หน่วยดั้งเดิมครับ
หน่วยดั้งเดิม
ครับ ทีนี้ก็พัฒนามาเรื่อยก็
เห็นมันมีหน่วยอะไรสิงห์ดำอะไรที่รถ
ครับใช่ครับหน่วยนั้นก็เริ่มต้นจากหน่วยเล็กขึ้นมาแล้วก็
ใช่ไหม
สมัยนั้นคนนิยมจ้างก็เลยมีเงินสะสมเจ้านายผมก็เลยมีเงินสะสมขึ้นมาก็เลยซื้อรถหน่วยทยอยออกมาออกมาออกมา
ครับผมแล้วตอนนี้ยังหลงเหลืออยู่ไหมครับ
ครับ ก็ยังเหลืออยู่ครับเหมือนเดิม
คือยังเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหมฮะ
ครับ
อ๋อคือ FC ชัยภูมิ
ครับ
ก็ยังประทับใจนะในหน่วยยิ้มยิ้มภาพยนตร์นะ
ครับ FC ก็ยังติดตามอยู่
แล้วเดี๋ยวนี้เป็นยังไงบ้างครับเหมือนสมัยเมื่อ30 ปีก่อนที่แล้วไหม
ก็ซบเซาไปหน่อยนึงครับเพราะว่า ช่วงนี้โรคระบาดโควิด
ครับ
เข้ามา
แล้วงานหาล่ะครับมันลดน้อยถอยลงเยอะไหม
ก็ เยอะพอสมควรครับ
แล้วไอ้จุดประจำการนี่ยังอยู่ที่เดิมใช่ไหมครับถนนอะไรนะ
ครับผม ถนนบูรพาครับ
ถนนบุรพาตอนนี้เหลืออยู่กี่เจ้าอะครับ
ถนนบูรพาตอนนี้รู้สึกจะไม่น่าจะอยู่ในตัวเมืองเหลืออยู่2เจ้า
เหลืออยู่2เจ้า
ครับ
รวมของยิ้มยิ้มด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อ เนี่ยผมสนใจไอ้เครื่องเนี้ย
ครับ
ผมดูมาตั้งแต่เด็กไอ้หน้าทองอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็ยังใช้อยู่ใช่ไหมครับ
ครับยังใช้ครับ
แนะนำหน่อยแนะนำไอ้เครื่องเสียงรุ่นนี้หน่อยมันคือ ยี่ห้ออะไร
ยี่ห้อซูเปอร์โซนิคครับ
Super Sonic Sound
ครับผม
คือทำเองเลยใช่ไหมฮะของยิ้มยิ้มเลย
ครับผมประกอบเอง ครับของเฮียปูประกอบเองเลยครับ
อ๋อคือแกเป็นช่างด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
แล้ววันนี้แกมาด้วยไหม
วันนี้มาครับแต่เดินทางมาอยู่แต่ยังไม่ถึง
อ๋อครับผมแล้ววันนี้ใช้จอขนาดไหน
ครับผม วันนี้ใช้จอ6 เมตรครับผม
จอ6 เมตร
ครับ
เป็นตู้ผีเสื้อด้วยไหมครับ
ก็ครับ
กี่นิ้วอะครับ ที่ดอกลำโพงใช้กี่นิ้ววันนี้
วันนี้21 นิ้วครับ
21 นิ้วจำนวนข้างละเท่าไหร่
ครับ ตอนนั้นอ๋อครับเป็นตู้ละ2
4
ดอกถ้า2 ตู้ก็ครั้งละ4 ดอก
ข้างละ4นะ
ครับ
ของพี่ไม่ได้ใช้ฮอนใช่ไหมครับ
ไม่ได้ใช้ฮอนครับผม
อ๋อแล้ววันนี้จะฉายเรื่องอะไร
อันนี้ <laughs> ขึ้นอยู่กับ
<laughs>
เจ้าของหนังครับว่า ท่านจะเอาเรื่องไหนมาฉายครับผม
กับ ก็เป็นระบบดิจิตอล
ครับผมเป็นระบบดิจิตอล
แล้วของพี่ยังใช้ฟิล์มอยู่ไหมตอนนี้
อ๋อทุกวันนี้ไม่ได้ใช้แล้วครับ
เลิกเลย
ครับ
แล้ววันนี้ที่ใช้นะครับมันกี่วัตต์
ประมาณ ถ้ารวมทั้งนี้ถ้ารวมทั้งติดทั้งนี้ก็ประมาณ10,000 กว่าบาท
10,000 กว่าวัตต์นะ
ครับประมาณนี้ครับ
ปกติรับงานก็จะอยู่ประมาณนี้ไหมฮะหรือว่าเยอะกว่านี้ของจะเยอะกว่านี้
ก็ รับงาน
งานมาตรฐานเลยตามที่ออกตามหมู่บ้านต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะเยอะกว่านี้หน่อยนึง
คือจะเยอะกว่านี้
ครับแต่ว่าวันนี้คือจัดมาจำนวนจอกับ
แต่งานนี้คือ ที่ตามกำหนดว่างั้น
ตู้ตามกำหนดครับ ตามกติกา
เป็นไงครับเดินทางมาไกล
ครับ ก็ รู้สึกเหนื่อยนิดนึงแต่ว่าก็มาด้วยพากันมาด้วยใจรักครับผม
<laughs> จริงๆก็อยากให้หน่วยที่อยู่ต่างจังหวัดหรือแถบภาคอีสานมากันเยอะๆเนาะเพราะว่าแต่ละหน่วยนี่แบบมีคุณภาพกันทั้งนั้นเลย
ครับ ครับ
นะ
ครับ
<laughs> ช่วยเล่าบรรยากาศ ที่ชัยภูมิให้ฟังหน่อยในเอางานที่พี่ประทับใจอ่ะ
งานที่ประทับใจเหรอครับ
ใช่
ก็มีงาน เจ้าพ่อพญาแล
อ่า
เมื่อประมาณก็
เล่าให้ฟังหน่อย
สักนานแล้ว
อ่า
ในช่วงนั้นจะมีหนังกลางแปลงเยอะมาก
ครับ
แต่ว่ายิ้มยิ้มนี่ไม่เคยพลาดสักปี
ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นจอใหญ่
ครับ
ลงจอใหญ่แล้วก็ฉายฉลองให้องค์เจ้าพ่อพญาแล
เป็นจอแม่งานหลักเลยว่างั้น
ครับ
คนดูประมาณเท่าไหร่แต่ละคืน
คนดูก็กล่าวไม่ถูกก็คือคนจะเยอะกันเกือบทุกวัน
คือเต็มลานว่างั้น
ครับเต็มลานเพราะว่า เราบางทีเราไปฉาย เจ้าเดียวแต่อีกเจ้าอื่นมาแจม 2-3 จอ
อืมอืมอืม
นี้ มันก็ เราก็คนดูเขาก็เลือกดูว่า ชอบเจ้านี้ก็ดูจอนี้
ครับ
ชอบเจ้านี้ก็ดูจอนี้
ก็คือแฟนคลับจอไหนก็ดูจอนั้นไปว่างั้นแต่ยิ้มยิ้มนี่คือปักหลักเลย
ครับผมฮะ ยิ้มยิ้มคือปากหลักเลย
คือไม่เคยพลาดว่างั้น
ครับไม่เคยพลาด
ตอนนี้เขา ฉายอยู่ตรงไหนอะครับของชัยภูมิเวลางานเจ้าพ่อพญาแลว่างั้นใช่ไหมฮะ
อ๋อแต่ก่อนเป็น อยู่ในโรงเรียนชายครับผม
อ๋อฉายอยู่ในโรงเรียนชาย
ครับแล้วก็
มี 9 วัน 9 คืน
ครับก็วันก็คืน
ก็คือทั้งตลอดงานเลยว่างั้น
ครับ
เดี๋ยวนี้มีไหมครับหรือว่ามันไม่ได้จัดแล้วก็เลย
ก็เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีครับ
ไม่ค่อยมี
แต่ก็มีช่วงแถวตลาดหนองปลาเท่าก็องค์ที่สักการะเจ้าพ่อพญาแลไอ้ตรงที่ว่าคนไปกราบไหว้
อ๋อไปจัดหนองปลาเท่า อ่าตรงทะเลสาบ
ตรงนั้น ส่วนใหญ่เป็นงานแก้บนช่วงแถวนั้นครับ
อืมครับครับ
ก็มีเจ้าภาพพอมาติดต่อบ้าง
ครับ
ก็ไม่เหมือนแต่ก่อน
ครับ
สมัยก่อนคนก็ติดต่อกันไปเยอะ
ครับ แล้วรถโซนที่รับงานที่ชัยภูมินะครับ หมู่บ้านไหนที่แบบจ้างยิ้มยิ้มบ่อยที่สุดอ่ะ
หมู่บ้านที่จ้างบ่อยที่สุด
<laughs>
เอาแบบใกล้ๆเลยใช่ไหม
เออ
แถวอำเภอแก้งคอครับผม
แก้งคอนี่คือแบบประจำเลยว่างั้น
ประจำเลยครับ
เดือนนึงอะมันตกกี่ครั้งอ่ะ
เพราะกล่าวไม่ถูกครับเพราะว่า บางทีแล้วก็
<laughs>
มันมีสาขาของแก้งคอด้วย
ครับ
ของในตัวเมืองด้วยก็คือ จะแยกกันไปอย่างวันนี้ มีฉายสองหมู่บ้าน ที่แก้งคอไปฉายจอนี้
ครับ
อีกชัยภูมิก็ไปฉายจอหนึ่ง
ครับ
ครับ
เล่าช่วงที่บูมบูมให้ฟังหน่อย
คืนหนึ่งบางวันออก ทุกจอครับผม
มีกี่หน่วยครับ
อย่าง สมัยก่อนรู้สึกว่า ประมาณ 6-7 หน่วย
6-7 หน่วย
ครับ แล้ว
เราสามารถสร้างได้ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ก็คือสะสมแล้วก็ซื้อรถซื้อหน่วยมาแล้วก็มาทำ
อืม
แล้วก็รับสมัครคนงาน
มีหน่วยแบบเข้าร่วมได้ไหมฮะหน่วยแจมหน่วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ พอมีครับผม
อ๋อก็มีด้วยมีมาแจม
มีเยอะเหมือนกันครับ
มีเยอะอยู่ใช่ไหมฮะ
ครับ
ที่ใช้ชื่อร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ครับบางทีก็10 กว่าจอก็มีบางวัน
10กว่าจอ
ครับ
คือถ้านับรวมหมดแล้วอะนะในเครือเราอะว่างั้น
ครับ ครับในเครือเรา
แบบใช้ชื่อป้ายแปะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
เห็นมาตั้งแต่นู่นเลยตั้งแต่สมัยที่แบบยังใช้ตู้ยืนพี่ยังอยู่ในช่วงนั้นไหมฮะตอนนั้น
อ๋อตอนนั้นยังไม่มาทำงานที่นี่ครับผมตอนนั้นยังทำงานอยู่ที่จังหวัดอื่นอยู่ยังไม่ได้เข้ามาเป็นพนักงานของยิ้มยิ้มตอนนั้น
อ๋อ อ๋อครับผม
แต่ก็พอได้ยินข่าวของพนักงานคนเก่าเล่าให้ฟัง
เห็นว่ามันช่วงนั้นมันมีตู้ยืนเนาะ
ครับเคยมีตู้ยืนแต่ว่านานแล้ว
ตู้ยืนแล้วก็ตู้อะไรอีกอะตู้ที่มันเขาเรียกว่าอะไรตู้ที่แบบ มันจะมีแบบ slope อย่างเงี้ย
อ๋อ
สองลำโพงสองข้างลำโพงสองตัวแล้วก็มีมันจะมีโค้งๆอ่ะ <laughs> อย่างนั้นเขาเรียกว่าตู้อะไร <laughs> อ๋อผีเสื้อผ่าครึ่ง
อ๋อนั่นแหละครับนั่นครับแต่ว่า เขาเรียก ผีเสื้อผ่าครึ่งครับผม ครับ ถ้าเราจะทำเป็นผีเสื้อแล้วก็วางประกบ
วางประกบข้าง
เข้ามาครับประกบข้างเข้ามา
ก็เป็นผีเสื้อ
ครับ
แล้วก็ตั้งแต่ใช้ผีเสื้อมาก็เลยไม่เคยเปลี่ยนเลยใช่ไหมฮะ
ครับก็ไม่เคยเปลี่ยนครับเป็น
อืม
เอกลักษณ์ของยิ้มยิ้มอยู่นะครับเพราะว่า
คือไม่เปลี่ยนเลย
ครับก็ลองมาหลายสูตรเหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายก็อยู่ที่สูตรนี้สูตรดั้งเดิม
อย่างเห็นในโซนภาคกลางอ่ะเขาใช้เหมือนตู้แบบ ตู้กระแทกอ่ะตู้กระแทกข้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออันนั้น มันขึ้น
เราไม่ใช้อย่างนั้นนะครับ
ก็ อีกอย่างหนึ่ง มันขึ้นอยู่กับความประทับใจของ คนดูด้วยครับ
อืม
ประทับใจกับของเจ้าภาพด้วยคือ เขาชอบเสียงแบบนี้ดั้งเดิมของเรา
มันพุ่งไกล
มันพุ่งไกลแล้วดังแรง
ครับมันข้ามตำบลบ้าง <laughs>
ครับ คนก็เลยหันมานิยมแบบไอ้ตู้ แบบเก่าอยู่
คือยังมีอยู่ถ้าใครอยากฟังเสียงของตู้ผีเสื้อก็คือมาฟังยิ้มยิ้ม
ครับ ครับ
ยังมีให้เห็นอยู่
ครับ
แต่วันนี้ไม่ได้เอามาเนาะ
ก็เอามาครับนี่ก็คือนี่ครับ
ก็จะเป็นย่อส่วนมาหน่อย
มันผีเสื้อ ย่อส่วนลงมาหน่อย
<laughs> แต่น้ำเสียงก็เหมือนเดิม
น้ำเสียงเหมือนเดิมครับคุณภาพเหมือนเดิม
เดี๋ยววันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูมาฟัง Supersonic Sound ครับว่าจะ น้ำเสียงจะเป็นยังไงนะครับแต่รับรองคุณภาพแน่นอนครับ หน่วยดังครับของจังหวัดชัยภูมินะครับพี่ต้องขอขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เบิ่งคิงเบิ่งหุ่นเบิ่งหน้าหูบ่ว่าใจมันละลายมาเวียนมาวนมาหยอกแต่บ่บอกรู้สึกจังได้บ่ยอมเปิดความในใจคือสิได้เจ้าไข่แดงแม่นผู้ใดมาแนมเบิ่งแม่นผู้ใดมาต้อมเบิ่งถือตาถือใจก็ให้บอกไปอย่ามัวแต่คิดลังเลแม่นละผู้ใดมาแนมเบิ่งแม่นละผู้ใดมาซ่อมเบิ่งสิฮักปานใดก็คงบ่ได้หากอายบ่ยอมสิเพแค่อายได้มาก็อ่อนแอแลเบิ่งบาดใดหัวใจสิเพ สิเพสิเพ แค่อายได้มาก็อ่อนแอแลเบิ่งบาดใดหัวใจสิเพสิเพสิเพ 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 อยากรู้ที่จ้องมา ที่สบตาอยากรู้ว่าคิดยังไง อยากถามให้แน่ใจ ว่ามีใครในหัวใจหรือยัง อยากรักก็ต้องลองถ้าแค่จ้องแค่มองอาจผิดหวัง หากคิดจริงจังช่วยมากระซิบให้ฟังคิดยังไง ผู้ใดมาแนมเบิ่งผู้ใดมาซ่อมเบิ่งถือตาถือใจก็ให้บอกไปอย่ามัวแต่คิดลังเลแม่นละผู้ใดมาแนมเบิ่งแม่นละผู้ใดมาซ่อมเบิ่งสิฮักปานใดก็คงบ่ได้หากอายบ่ยอมสิเพแค่อายแนมมาก็อ่อนแอแล้วเบิ่งบาดใดหัวใจสิเพสิเพสิเพ แค่อายแนมมาก็อ่อนแอแล้วเบิ่งบาดใดหัวใจสิเพ